ช่วงนี้การชิงไหวชิงพริบทางการเมืองตลอดจนการประกาศถึงความพร้อมของแต่ละพรรคน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งต้องใช้คำว่ามันหยดติ๋งติ๋งเลยครับ
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย 0%ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
เริ่มต้นจากทางพรรคภูมิใจไทยโดยท่านนายกเนี่ยก็แง้มๆมาก่อนแล้วจากการให้สัมภาษณ์ที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับนักข่าวเป็นอย่างมากกับการเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยจากของเดิมมีคนเดียวคือคุณอนุทินเท่านั้นปรากฏรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอนุทินแง้มมาอีก2ชื่อกลายเป็น3คนครบโควต้าพอดีครับแล้วอีก2ชื่อที่มีการเปิดมานั้นก็มีทั้งดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีคลังกับอีกชื่อหนึ่งก็คือคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งทั้งสองชื่อนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะครับจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียก็ชื่นชมมากถ้าเกิดว่าสามารถดึง2คนนี้มาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยได้จริงๆก็จะสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยที่ตอนแรกมองดูว่าเป็นพรรคท้องถิ่นก็จะมาเป็นพรรคระดับประเทศมากขึ้นแล้วก็จะมีเป็นพรรคที่มีการดำเนินนโยบายเพื่อส่วนรวมเพื่ออนาคตมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้นักข่าวเลยรีบไปสอบถามคุณผู้ชมฮะเพราะต้องยอมรับนะครับว่าจนถึงณวันนี้เนี่ย คือผ่านการที่นายกอนุทินประกาศ2รายชื่อมาแล้วเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันได้แต่จะเป็นดร.เอกนิติก็ดีจะเป็นคุณศุภจีก็ดียังไม่มีใครตอบรับชัดๆนะครับว่าใช่ไหมใช่ครับใช่ค่ะ ได้มีการรับการเสนอชื่อแล้วตอบรับเนี่ยยังไม่มีท่านไหนบอกนะฮะคือเวลานักข่าวสอบถามเรื่องนี้ทั้งสองท่านยังยิ้มยิ้มอยู่อย่างล่าสุดในวันนี้เลยครับนักข่าวก็ไปสอบถามทางคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ถึงการ ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยคุณศุภจีก็บอกว่าเพิ่งได้รับทราบพร้อมกับสื่อมวลชนเนื่องจากช่วงเวลาที่นายกเสนอชื่อตอนนั้นคุณศุภจีกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สหรัฐและยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับนายกในเรื่องนี้ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันค่ะขออนุญาตคุยกับท่านนายกก่อนเมื่อถูกถามถึงความพร้อมในการเป็นแคนดิเดตนายกคุณศุภจีก็ตอบว่าขอทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ดีที่สุดนอกจากนี้คุณศุภจีก็ยอมรับว่าไม่เคยทราบเรื่องการเสนอชื่อมาก่อนและรู้สึกขอบคุณที่นายกไว้วางใจแต่ยังคงยืนยันว่าจะต้องพูดคุยกันก่อนเป็นอันดับแรกตอนนี้ขอโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำให้ดีที่สุดเพราะว่าทำงานมาแล้ว52วันเหลืออีก68วันคุณศุภจีนับเลยฮะ เพราะว่าจำได้ไหมคุณผู้ชมฮะหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ที่ผมจำแม่นเลยครับตอนที่คุณศุภจีเนี่ยมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นักข่าวก็สอบถามตอนนั้นคุณศุภจีเนี่ยเป็น CEO ของเครือดุสิตธานีอยู่ว่าทำไมถึงยอมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณศุภจีบอกว่าเพราะการทำงานเนี่ยสั้น4 เดือนเท่านั้นครับแล้วจากนั้นก็จะกลับไปทำงานภาคเอกชนในฐานะผู้บริหารต่อฮะเพราะฉะนั้นไม่ประหลาดใจว่าทำไมคุณศุภจีเนี่ยนับวันเป๊ะขนาดนี้ว่าทำงานมาแล้ว52วันเหลืออีก68วันด้วยกันครับ ดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูความชัดเจนอีกทีคุณผู้ชมฮะทั้ง2รายชื่อที่นายกมีการให้สัมภาษณ์บอกมาเป็นแคนดิเดตนายกคนที่2กับ3แล้วทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยดีมากเลยณเวลานี้เนี่ยนะครับทั้ง2รายชื่อนี้จะตอบรับหรือไม่อย่างไรนะครับ อีกด้านหนึ่งฮะตอนนี้ต้องใช้คำว่าพรรคภูมิใจไทยเนื้อหอมมากคือด้านหนึ่งมีการประกาศแคนดิเดตนายกไปแล้วแล้วก็รอการ confirm จากทั้ง2รายชื่ออีกด้านหนึ่งก็มีการเปิดตัวผู้สมัครสสอย่างต่อเนื่องเลยรวมถึงการไหลเทเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากบรรดาสสของพรรคอื่นๆแล้วล่าสุดนี้ครับอีกหนึ่งพรรคที่น่าจะมาร่วมกับทางภูมิใจไทยนะครับ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางคุณอนุชาสะสมทรัพย์สสนครปฐมรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขให้สัมภาษณ์เอาไว้กับมติชนนะครับและมติชนก็นำมาลงเอาไว้น่าสนใจมาก ถึงการเตรียมย้ายพรรคชาติไทยพัฒนาไปภูมิใจไทยคุณอนุชาบอกว่าเรื่องนี้มีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วทั้งการพูดคุยกันเองในพรรคชาติไทยพัฒนาถึงอนาคตทางการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนาเพราะเรามองว่าการเมืองวันข้างหน้าพรรคเล็กจะอยู่ไม่ไหวพรรคเล็กจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้น้อยกว่าการได้รวมกันกับพรรคใหญ่ซึ่งในขณะที่คุยกันก็ยังไม่ได้เคาะว่าจะไปไหนกระทั่งมาตกผลึกกันที่พรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะสะสมทรัพย์เรามองว่าพรรคภูมิใจไทยเหมาะสมกับพี่น้องประชาชนจังหวัดนครปฐมมากที่สุดระหว่างสะสมทรัพย์กับศิลปะอาชาเราเห็นพ้องกันไปไหนไปกันเลือกสุพรรณซึ่งขณะนั้นรัฐมนตรีท็อปคุณวราวุธก็เลือกตรงกันกับกลุ่มนครปฐมจึงมาสรุปร่วมกันว่าจะไปพรรคภูมิใจไทยด้วยกันและมีการพูดคุยกันกับระดับสูงสุดของพรรคภูมิใจไทยแล้วถึงทิศทางและแนวทางในการรวมกันเพื่อที่จะได้มีคำตอบให้พี่น้องประชาชนว่าเหตุใดจึงเลือกภูมิใจไทยซึ่งก็ได้ข้อสรุปที่ดีแล้วเดี๋ยวในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้จะมีความชัดเจนอย่างเป็นทางการที่พรรคภูมิใจไทยเขาจะมีการประชุมพรรคกันด้วยนะครับซึ่งตามมารยาทพรรคภูมิใจไทยจะต้องเป็นฝ่ายแถลงเองครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังซุ้มเสียงแบบนี้ก็ชัดเจนมากคุณผู้ชมฮะว่าทางพรรคชาติไทยพัฒนาในปีกของทางคุณวราวุฒิศิลปะอาชาจะมาอยู่กับภูมิใจไทยด้วย เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เองก็น่าจับตาดูพรรคอื่นก็ต้องเตรียมความพร้อมสุดๆเหมือนกันณเวลานี้ซึ่งการเตรียมความพร้อมในที่นี้เนี่ยน่าจะมีการดู3องค์ประกอบหลักๆนะครับองค์ประกอบแรกก็คือเรื่องแคนดิเดตนายกเปิดตัวมาต้องฮือฮาเปิดตัวมาเสียงต้องบวกเลยเปิดตัวมาภาพลักษณ์ต้องดีถ้าคนไหนมีชนักติดหลังมาก่อนเนี่ยอันนั้นอาจจะเสียงเงียบๆสางซาไปโดนวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับส่วนที่2ก็คือการเปิดตัวผู้สมัครสสในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่หรือแม้กระทั่งบัญชีรายชื่อส่วนที่3คือการเตรียมเปิดตัวนโยบายอันนี้ก็เป็นไฮไลท์น่าสนใจเหมือนกันฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้แหละว่ารัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยจะยุบสภา31มกราคม69หรือจะยุบสภา12ธันวาคม68ไม่ว่าจะเป็นวันใดวันหนึ่ง เชื่อได้เลยว่ารัฐบาลนายกอนุทินจะเร่งผลักดันสารพัดโครงการซึ่งยังค้างคาอยู่เนี่ยออกมาให้ได้ไวที่สุดแล้วจากนั้นค่อยทำหน้าที่ในฐานะรัฐบาลรักษาการต่อไปหลังยุบสภาแล้วในช่วงที่รอการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่ฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาก็เชื่อได้ว่าโครงการต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สะดุดเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ไปดูแต่ละโครงการที่น่าสนใจกันหน่อยฮะเอาละณปัจจุบันนี้ที่เดินหน้ามาแล้วพักใหญ่ๆก็คือโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟสที่1นะครับซึ่งการใช้จ่ายก็ยังคงสามารถใช้ได้เรื่อยๆถ้าวงเงินใครยังไม่หมดนะจนถึงวันที่31ธันวาคม68นี้ครับแล้วล่าสุดนี้อีกหนึ่งโครงการก็คือคนละครึ่ง plus ในเฟส 1.5 สำหรับร้านค้าคนละครึ่ง plus โดยเฉพาะเพื่อ up skill re skill ปรากฏว่าผลตอบรับหลังจากเปิดให้มีการอบรมกันมาผ่านระบบออนไลน์ของ2หน่วยงานคือจะไปอบรมผ่านระบบออนไลน์ของธนาคารออมสินก็ได้หรือท่านจะไปอบรมผ่านระบบออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ได้หรือถ้าเกิดท่านไหนยังไม่ได้สมัครแพลตฟอร์ม Delivery ในแอปพลิเคชันถุงเงินก็ไปสมัครซะเนี่ยก็สามารถเข้าเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐสูงสุดคือ 20% ของยอดขายที่รัฐมีการควักสมทบให้กับท่านนับจากวันที่ท่านอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 68 แต่ 20% ในที่นี้เนี่ยสูงสุดจะไม่เกิน 2,000 บาทนะครับล่าสุดมีตัวเลขมาคุณผู้ชมฮะจากโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติบอกนะครับว่าโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟส 1.5 สำหรับร้านค้าเนี่ย หลังจากเปิดให้อบรมมาได้ 3 วันมีร้านค้าสนใจเข้าร่วมพัฒนาทักษะแล้ว 10,814 รายนะครับจำนวนสะสมโดยยังไม่คัดกรองสิทธิ์สะท้อนให้เห็นถึงกระแสตอบรับที่ดีจากผู้ประกอบการทั่วประเทศซึ่งต่างตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการเพิ่มศักยภาพธุรกิจของตนอย่างต่อเนื่อง แล้วโครงการนี้ก็เชื่อด้วยว่าจะสามารถทำให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยต่อยอดไปได้อีกไกลนะครับเพราะว่าหลักสูตรที่เปิดอย่างธนาคารออมสินก็เน้นหนักไปด้านการบริหารการเงินขณะที่หลักสูตรของพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือในการค้าขายออนไลน์หรือแม้กระทั่งมีระบบหลังบ้านที่ดีโดยเฉพาะการทำบัญชีใช้ AI แล้วอยู่ในอนาคตต่อไปคุณผู้ชมฮะ ทางด้านของธนาคารออมสินเนี่ย ก็มีการบอกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเมื่อเรียนจบแล้วมีสิทธิ์ขอยื่นกู้เงื่อนไขพิเศษกับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ plus ด้วยอัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือนแบบไม่มีหลักประกันคลีนโลนตั้งแต่ 24 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม 68 ด้วยนะครับ ทางด้านคุณสิริพงศ์ก็บอกเลยรัฐบาลขอเชิญชวนร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus และโครงการ Up Skill Re Skill อย่างใดอย่างหนึ่งหรือ หลายอย่างใน 6 ช่องทางที่เปิดให้บริการพร้อมร่วมกันยกระดับคุณภาพร้านค้าไทยให้แข็งแกร่งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะว่าเม็ดเงินในการสนับสนุนเนี่ยเบื้องต้นมีอยู่เพียงพอสำหรับ 400,000 ร้านค้าทั่วประเทศด้วยกันเอ้าก็รีบหน่อยฮะเพราะว่าการสะสมยอดขายเนี่ยเขานับจากวันที่คุณอบรมเสร็จเรียบร้อยจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับ ถัดมาก็คือคนละครึ่ง plus ในเฟสที่2ฮะ คืออันนี้ก็มีการคาดการต่อไปได้เลยครับว่าหากจะยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคม 68 ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเชื่อได้ว่าครม.นายกอนุทินจะมีการอนุมัติคนละครึ่ง plus ในเฟส 2 ก่อนแน่นอนเลยครับแล้วก็จะมีการดำเนินการในช่วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการต่อไปทีนี้ผมก็สอบถามอาจารย์ยุทธพรนะคือให้อาจารย์ยุทธพรชั่งน้ำหนักหน่อยตอนนี้ความน่าจะเป็นเนี่ยของการยุบสภาระหว่าง 12 ธันวาคม 68 กับ 31 มกราคม 69 เนี่ยความน่าจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ยุทธพรบอกเลย 50-50 คุณผู้ชมฮะ ครึ่งครึ่งยังเป็นไปได้ทั้ง2วันนะครับแบบเท่าๆกันด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตาดูให้ดีฮะเพราะว่า ความแตกต่างคือถ้าเกิดยุบสภา 12 ธันวาคม 68 ขึ้นมาเนี่ยการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นไวกว่าเดิมนะครับ ไวกว่าเดิมเนี่ยโดยจะมาเกิดการเลือกตั้งประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 69 เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดไปยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม 69 เนี่ยการเลือกตั้งมันจะไปเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนมีนาคม 69 และแน่นอนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ล้มไปด้วยแล้วก็รอสภาชุดใหม่มาดำเนินการต่อไปหากยุบสภาก่อนถึงวันที่ 31 มกราคม 69 นะครับ เอาอันนี้จับตาดูให้ดีนะครับแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านรอโครงการไหนในมาตรการใหญ่ที่เรียกกันว่า Quick Big Win กระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวของทางรัฐบาลอยู่บ้างก็บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาได้นะครับ